โมกิคุณกำลังรับชมเกม Sword Master Story ผมจะมาเปิดกาชา ที่มันคาราโวกับ ขอให้โชคดีมีชัย ที่ลืมชื่อภาษาญี่ปุ่นเอาเถอะชื่อนี่นั่นแหละ ผมอยากได้ตัวละครมิคุมิ นั่นเองนะ ขอให้ได้เถอะพูดไปเลยไม่ต้องพูดมาก ไม่ได้ก็เอาให้มันดูไป ฮะดาบพระเอกอะ ดาบ3ดาว ตัวละคร เฮ้ยยา อาวุธถูอาวุธ5ดาว เฮ้ยย่าตัวละคร4ดาว ก็เป็น5ดาวตัวละคร5ดาวไม่ โอ้โห ไม่ทองเลย โอ้ยยะทอง เป็นตัวละคร แมเรียไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ โอ้ไม่เกลือไม่จบเลยขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายไปละเกลือ